สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หอสมุดกลางอาคารหอสมุดศูนย์สารสนเทศ เฉลิมพระเกียรติ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าภายในอาคารแห่งนี้มีอะไรให้เราชมกันบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูกันในบอร์ดประชาสัมพันธ์ของหอสมุดกลางนะคะภายในหอสมุดกลางนะคะ ในบอร์ดประชาสัมพันธ์นี้ก็จะมีทั้งวิธีการเข้าห้องสมุดโซนต่างๆ ในห้องสมุด และกฎระเบียบในการใช้ห้องสมุดค่ะ วันเวลาในการเปิดบริการของหอสมุดกลาง เปิดบริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที และจะปิดทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ที่ไม่มีการเรียนของภาคพิเศษกสพท และหอสมุดกลางก็จะปิดในวันนักขัตฤกษ์ค่ะ ในการเข้าใช้บริการห้องสมุด เราต้องสแกน QR code ทั้งก่อนเข้าใช้บริการและหลังการเข้าใช้บริการค่ะ และเรามาดูวิธีการสแกน QR code กันได้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ภายในหอสมุดกลางจะให้บริการทั้งหมด 3 ชั้น แบ่งออกเป็น 3 โซน ได้แก่ โซน A โซน B และโซน C ส่วนชั้นที่ 4 จะให้บริการเกี่ยวกับศูนย์ภาษาค่ะ การจัดพื้นที่การบริการชั้น 1 โซน A1 บริการรายงานการวิจัยวิทยานิพนธ์ มุมเดโชสวนานนท์ หนังสือทั่วไปภาษาต่างประเทศ วิทยานิพนธ์ รายงานการวิจัย หนังสือภาษาต่างประเทศ หมวด 000 ถึง 900 การจัดพื้นที่บริการชั้น 2 โซน A2 หนังสือทั่วไปภาษาไทย หมวด 500 ถึง 900 ห้องสมุดพยาบาลศาสตร์ ห้องหนังสืออาเซียน ห้องหนังสือนวนิยาย มุมคุณธรรม การจัดพื้นที่บริการชั้น 3 โซน A3 ห้องมัลติมีเดีย บริการในด้านคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต บริการแท็บเล็ตเพื่อการศึกษา ห้องมินิเธียเตอร์ การจัดพื้นที่บริการชั้น 1 โซน B1 วารสาร นิตยสาร ห้องคัดแยกหนังสือ ห้องเด็กและเยาวชน หนังสือพิมพ์จะเป็นการบริการยืมหนังสือพิมพ์ออนไลน์ นักศึกษาสามารถสแกน QR Code ได้เลยค่ะ การจัดพื้นที่บริการชั้น 2 โซน B2 หนังสือทั่วไปภาษาไทย หมวด 000 ถึง 400 ห้องสมุดกฎหมาย การจัดพื้นที่บริการชั้น 3 โซน B3 ห้องค้นคว้าเดี่ยว ห้องค้นคว้ากลุ่ม ห้องศึกษาค้นคว้าสำหรับอาจารย์ ห้องละหมาด ห้องพระ พื้นที่บริการชั้น 1 โซน C1 จะให้บริการตอบคำถามและช่วยค้นคว้า บริการยืมคืนหนังสือ บริการบุ๊คเดลิเวอรี่ บริการแนะนำการเขียนบรรณานุกรม บริการขอหมายเลข บริการสั่งซื้อหนังสือ บริการแนะนำการสืบค้นฐานข้อมูล และบริการแจ้งข่าวสารผ่านโทรศัพท์มือถือ พื้นที่บริการชั้น 2 โซน C2 หอประวัติ พื้นที่บริการชั้น 3 โซน C3 ลานกิจกรรม
เมื่อเราเข้ามาใช้บริการห้องสมุดเราไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าเราจะหาหนังสือไม่เจอเพราะห้องสมุดในแต่ละชั้นจะมีคอมพิวเตอร์สำหรับนักศึกษาให้ได้ค้นคว้าหาหนังสือตามที่เราต้องการค่ะ และเรามาสืบค้นหาหนังสือที่เราต้องการกันเลยค่ะ และเมื่อเราสืบค้นข้อมูลผ่านคอมพิวเตอร์ผ่านหนังสือที่เราต้องการแล้วเราจะได้เลข call number มาเป็นแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปหาหนังสือกันนะคะว่าหนังสือเราอยู่โซนไหนได้เป็นหนังสือประเภทใดค่ะ ค่ะ และเมื่อเรายืมหนังสือแล้วนะคะ เราสามารถนำหนังสือเนี่ยมาคืนได้ที่เครื่องคืนหนังสืออัตโนมัติได้เลยโดยที่ไม่ต้องเข้าไปในห้องสมุดกลางเลยค่ะ